สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวของคู่รักคนใหม่กับรักแรกกันต่อนะครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปสัมผัสบรรยากาศในช่วงบทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง ห้าร้อยแปดสิบ กันแบบใกล้ชิดเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ช่วงนี้คือแบบความสัมพันธ์มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องที่หนิงซี่กำลังจะไปนัดบอดนี่แหละค่ะ
ครับ เปิดฉากมาก็ที่บ้านตระกูลลู่เลย หนิงซีกำลังทำหม้อไฟเลี้ยงส่งสองพี่น้องตระกูลลู่กับเสี่ยวเป่า บรรยากาศน่าจะอบอุ่นนะ แต่
แต่ลู่จิงหลีก็ไม่ปล่อยให้มันอุ่นนานค่ะ อยู่ๆก็ถามขึ้นมาเลย ถามหนิงซี่ตรงๆว่า นี่เธอ ชอบพี่ใหญ่ฉันหรือเปล่า อือหือคำถามนี้
โห ถามแรงมาก แล้วหนิงซีว่าไงครับ
ก็แทบพุ่งเลยค่ะกำลังซดน้ำซุปอยู่พอดีรีบโบกมือปฏิเสธใหญ่เลย แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แค่เอาใจเจ้านายเฉยๆอะไรแบบนั้น
แต่ลู่จิงหลีนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความช่างซักอยู่แล้วใช่ไหมครับ คงไม่ยอมง่าย
ไม่ยอมค่ะ ซักต่อเรื่องรักแรก เรื่องซูเหยียนว่ายังรู้สึกอะไรอยู่ไหม หนิงซีก็ปัดปัดไป จนสุดท้ายเอ่อเหมือนหลุดปากออกมาเองว่า ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วอย่ะ
ๆ อ้าว ประโยคนี้น่าจะสะเทือนวงหม้อไฟพอสมควรเลยนะครับ
สะเทือนมากค่ะ โดยเฉพาะสองพี่น้องตระกูลลู่ ลู่ถิงเซียวที่นั่งเงียบๆมาตลอดเนี่ย หันมามองเลย ส่วนลู่จิงหลีนี่ตาโตเลยค่ะ
แล้วพอโดนถามว่าคนที่ชอบเป็นใครหนิงซี่ตอบไหมครับ
ไม่ตอบค่ะ แต่กลับบรรยายลักษณะผู้ชายคนนั้นแทน โอ้โห ฟังแล้วแบบหลุดโลกมาก
นี่ไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
เธอบอกว่า อืม เขาทรงพลัง มีอำนาจเหนือใคร เก่งไปหมดทุกอย่าง แล้วก็อ่อนโยน โรแมนติก ฉลาด มีไหวพริบ กล้าหาญ สุขุม อะไรประมาณนี้ค่ะ คือดีเลิศเกินจริงไปมาก
ฟังแล้วเหมือนเทพบุตรในนิยายเลยนะครับเนี่ย ลู่จิงหลีนี่คงอึ้งไปเลย
อ้าปากค้างเลยค่ะ ส่วนลู่ถิงเซียว อันนี้น่าสนใจ คือหน้ายังนิ่งเหมือนเดิม แต่แววตานี่ดูเครียดขึ้น กดดันขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
แต่ถึงจะมีคนในใจแบบเทพบุตรขนาดนั้น หนิงซีก็ยังยืนยันว่าจะไปนัดบอดอยู่ดี
ใช่ค่ะ เธอบอกว่าต้องไปเจอด้วยตัวเอง เพื่อไปปฏิเสธให้ชัดเจน จะได้ไม่เป็นการเสียมารยาทกับทางตระกูลซีที่คุณปู่เขานัดไว้ให้
การยืนยันว่าจะไปนี่แหละครับ ที่ทำให้บรรยากาศมันมาคู่ขึ้นไปอีก จนถึงวันต่อมาที่บริษัท
โอ้โห วันนั้นที่บริษัทนี่บรรยากาศตึงเครียดมากค่ะ ออร่าเย็นชาแผ่ออกมาจากห้องประธานลู่ถิงเซียว จนพนักงานนี่แทบไม่กล้าเดินผ่านเลย คือรู้เลยว่าท่านประธานอารมณ์ไม่ดีสุดๆ
ลู่จิงหลีก็คงร้อนใจแทนพี่ชายน่าดูเลยสิครับ
ใช่ค่ะ เสนอแผนก่อกวนสารพัดเลย แบบว่าส่งคนไปป่วนร้านไหม หรือสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินให้หนิงซีต้องรีบออกมาดีไหม
แต่ลู่ถิงเซียวก็คงไม่อาเบรกับแผนแบบนั้น
ไม่เอาเลยค่ะ ส่ายหน้าปฏิเสธหมด เพราะเขารู้ว่าแผนตื้นๆแบบนั้น หนิงซีฉลาดพอจะดูออกแน่ๆว่าใครทำ แล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วย
แล้วสุดท้ายลู่ถิงเซียวตัดสินใจยังไงครับ
ตัดสินใจว่า เขาจะไปดูด้วยตาตัวเองค่ะ แต่จะไปเฉยๆก็คงไม่ได้ เลยใช้เสี่ยวเป่าเป็นข้ออ้าง
อ๋อ ไปบอกเสี่ยวเป่าว่าจะพาไปกินข้าวเย็นข้างนอก
ใช่ค่ะ ตอนแรกเจ้าตัวเล็กปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะ แบบว่าเพิ่งกินฝีมือนะเสี่ยวซีมาอิ่มอยู่
แต่พอได้ยินว่าจะได้เจอนะเสี่ยวซีเท่านั้นแหละ
ตาแป๋วเลยค่ะ รีบพยักหน้าหงึกๆ เปลี่ยนเสื้อผ้าไวมาก แสดงว่าน้าเสี่ยวซีนี้มีอิทธิพลจริง
นึกภาพตามแล้วก็น่าเอ็นดูนะครับ แล้วฉากที่ร้านอาหารญี่ปุ่นล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
ๆ เอ่อ ภาพนั้นคือพ่อลูก ตระกูลลูกกับลู่จิงหลีอีกคน แอบย่องเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นหรู แล้วไปได้ที่นั่งมุมมุมหนึ่งด้านหลังโต๊ะหนิงซีพอดีเป๊ะเลย โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลยสักนิด
โห สถานการณ์ลุ้นมาก ลู่ถิงเซียวต้องกำชับเสี่ยวเป่าแน่
กำชับเสียงเข้มเลยค่ะ มองได้อย่างเดียวห้ามส่งเสียงห้ามเข้าไปหา เข้าใจไหม เสี่ยวเป่าก็พยักหน้าเข้าใจแต่โดยดี
ๆ และหนิงซีก็นั่งรอคู่เดทไป จิบซาเกไป
ใช่ค่ะ รออยู่สักพักประตูเลื่อนก็เปิดออก ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา สูงโปร่ง ชุดสูทสีเทาอ่อน ผมดำสนิท หน้าตาไม่ได้หล่อจัด แต่มีออร่าบางอย่างที่แบบดึงดูดมาก ดูสงบสุภาพอ่อนโยนค่ะ
แล้วปฏิกิริยาจากโต๊ะข้างหลังเป็นยังไงครับ
ลู่จิงหลีนี่เบิกตากว้างเลยค่ะ เหมือนจะหลุดอุทานเบาๆว่า แย่แล้ว อะไรทำนองนั้น
ส่วนลู่ถิงเซียว
ลู่ถิงเซียวเอ่ยชื่อออกมาเสียงเรียบๆ แต่สัมผัสได้ถึงความกดดันเลยค่ะ ซีซือชิง
มาแล้ว คู่เดทตัวจริง
ใช่แล้วค่ะ ซีซือชิงเดินมาที่โต๊ะ ทักทายหนิงซีอย่างนุ่มนวล สวัสดีครับคุณหนิง
หนิงซีก็เงยหน้าขึ้นมา มองมีชะงักไปนิดหนึ่งไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ แต่ก็ลุกขึ้นทักทายกลับแบบสบายๆ เป็นกันเองมาก ค่ะ ฉันหนิงซี คุณซี แต่ท่านั่งนี่คือ นั่งไขว่ห้างเลย
คือจงใจแต่งตัวแมนๆ เสื้อยืดกางเกง ทับด้วยแจ็คเก็ตหนัง หวังให้คู่เดทไม่ประทับใจแต่แรกใช่ไหมครับ ตามแผน
ตามแผนเป๊ะเลยค่ะกะว่าแต่งตัวแบบนี้ ตระกูลซีที่น่าจะชอบกุลสตรีเรียบร้อย ต้องรับไม่ได้แน่
แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างนั้น
ๆ ไม่เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะแววตาของซีซือชิงที่มองหนิงซีเนี่ย ไม่มีแววรังเกียจเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม เหมือนจะมีความชื่นชม สนใจในความเป็นตัวของตัวเองของหนิงซีซะด้วยซ้ำ
จุดนี้แหละครับ ที่ลู่จิ้งหลีต้องนั่งไม่ติดแน่
นั่งไม่ติดจริง ๆ ค่ะ เริ่มกระซิบกระซาบกับลู่ถิงเซียวใหญ่เลย บอกว่า พี่ใหญ่ แย่แล้วแย่แล้ว ดูสายตาไอ้หมอนั่นสิ มันชอบยายหนิงซีแน่ๆทำไมแต่งตัวแบบนี้แล้วยังชอบได้อีกอะไรแบบนี้ค่ะ กังวลว่าบุคลิกตรงกันข้ามกันมันอาจจะดึงดูดกันจริง
ๆ แล้วขณะที่ลู่จิงหลีกำลังลนลาน ลู่ถิงเซียวล่ะครับทำอะไรอยู่
ๆ ลู่ถิงเซียวยังคงนั่งนิ่งค่ะ จ้องมองภาพตรงหน้าไม่วางตาเลย ภายนอกนี่คือเยือกเย็นเหมือนเดิม แต่แล้วก็มีเสียงดังแครก
เสียงอะไรครับนั่น
ถ้วยชาเซรามิกในมือลู่ถิงเซียวค่ะ มันร้าวแล้วก็แตกละเอียดคำมือไปเลย คือแรงกดดันข้างในมันคงอัดอั้นจนระเบิดออกมาโดยไม่รู้ตัว
โห สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดเลยนะครับ หนิงซี่กำลังอยู่กับซีซือชิง ที่ดูเหมือนจะสนใจเธอจริง ๆ ส่วนข้างหลังนี่ลู่ถิงเซียวกำลังแทบคลั่งอยู่เงียบ
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่แบบลุ้นมากจริงๆ คำถามคือท่าทีสบายๆของหนิงซีเนี่ย มันเป็นแค่การแสดง หรือเธอเริ่มรู้สึกสนใจซีซือชิงขึ้นมาบ้างแล้วจริง
ๆ และการเผชิญหน้าครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หรือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่ในความสัมพันธ์อันซับซ้อนนี้หรือเปล่า
ๆ อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ